พี่ๆชาวโรงงานเลิกงานแล้วไปไหนนะ ไปถามเขากัน เวลาเลิกงานแล้วไปเที่ยวไหนจ๊ะ
เดินตลาดค่ะ
มาตลาดไหนมีแนะนำไหม
Mab Yang Phon สะพานสี่ค่ะ
มากันได้นะคะของกินเยอะปะของกินเยอะ
เยอะค่ะ
นี่นะคะคุณพี่เขาช้อปปิ้งอยู่นะคะร้านนี้เผื่อใครอยากมานะคะ
อ๋อส่วนมากก็จะเลิกงานก็ต้องดูคุณแม่ก่อนว่าคุณแม่ไปไหนอย่างคุณแม่อยากมาตลาดก็จะพาคุณแม่มาตลาดแต่ถ้าส่วนมากก็จะกลับไปเลี้ยงน้องแมวที่ห้องค่ะ
อ๋อเลยน้องแมวมีน้องแมวถ้ามาตลาดมาที่ไหนคะมาที่นี่หรือเปล่า
ใช่ มาตลาดสะพานสี่ค่ะ
มาตลาดสะพานสี่มากันได้นะคะของกินเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้เห็นแอบเห็นขนมเยอะหมดเลย
ก็มาเดินตลาดสะพานสีนี่แหละค่ะ
มาในตลาดสะพานสี่
ใช่ค่ะ
ที่อื่นมีอีกไหมหรือว่าส่วนใหญ่มาสะพานสี่
มาสะพานสีค่ะ
เออถ้าเกิดเป็นวันหยุดก็ไปเที่ยวมีไปเที่ยวร้านเหล้าบ้าง
มีร้านแนะนำไหมจ๊ะใน Mab Yangพร
ไม่ตาย ไม่ตายตัว
ไม่ตายตัวอ๋อมีแบบไปจิบชิลเนาะ
อืมครับผม
กับเพื่อนๆหรือว่ากับใครเอ่ย
กับเพื่อนบ้าง
กับเพื่อนบ้าง
กับหัวหน้าบ้าง
กับหัวหน้าบ้างเวลาคุณพี่เลิกงานแล้วคุณพี่แบบมีที่ไปเที่ยวไหนไหมหรือว่าเดินตลาดหรือไปที่ไหนไหมมีแนะนำคุณผู้ชมทางบ้านไหมจ๊ะ
มีเล่นกีฬาครับเล่นกีฬาแล้วก็มาเดินตลาด
อ๋อเล่นกีฬา เล่นกีฬานี่เล่นกีฬาอะไรคะ
ตะกร้อครับ
อ๋อถ้าเวลามาเดินตลาดคุณพี่มาเดินตลาดอะไรจ๊ะ
ตลาดสะพานสี่
แถวนี้เลยเนาะที่นี่เลยเนาะตลาดสะพานสี่แต่ว่าไม่ค่อยได้ไปที่อื่นใช่ไหม
ครับผม ใช่ ใช่
โอเคค่ะเวลาเลิกงานแล้วไปไหนบ้างไหมจ๊ะมีที่แบบไปต่อไหม
อ๋อบางทีก็ไป ร้านเหล้าบ้างค่ะ
อันไหนเนี่ยมีแบบสะกิดมาสักหนึ่งร้านที่ชอบ
เพลินค่ะเพลิน
เพลิน
ใช่ใช่
นั่งแล้วเพลินไหมจิบเพลิน
เพลินค่ะ
แล้วคุณล่ะเลิกงานแล้วไปไหน Commentมา